สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก่อนนอนเด้อค่ะเด้อ ก่อนนอนวันที่ 28นะคะเนาะ มาเบิง สูตรเลขเดินดี กันก่อนท่านผู้ชมค่อยนอน สำหรับคลิปนี้แอดมินมานำเสนอ เลขเด่นเดินดี ติดบน มาหนึ่งตัวสูตรเดินดีหลายงวดติดพร้อมสอนสูตรเด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่อยากจะได้สูตรแนวทางดีๆเด็ดๆนะคะเนาะอย่าลืมเข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำเด้อค่ะเด้อจังสิบ่พลาดทุกคลิปท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับฮานอยมัดรวมกับปังดังซุมื้อเด้อค่ะเด้อท่านใดที่มัก แนวทางฮานอยรอไทยไม่ไหวนะคะเนาะฮานอยมัดรวมแอดมินลงให้ซุมื้อเด้อค่ะเด้ออย่าลืมเข้าไปเบิ่งนำแน่ท่านผู้ชมหากท่านใดมักเนาะค่ะเนาะฮานอยเจาะเลขเด่น2ตัวเข้าทุกวันแม่นมากเด้อค่ะเด้อแต่ว่ามันสิรวม3รอบเด้อท่านผู้ชมรวม3รอบพิเศษปกติและ VIP ได้เลี้ยวคือหยุดฮานอยนี่ ได้ซุมื้อท่านผู้ชมมื้อละ5ละ10นะคะเนาะมีหลายรอบท่านผู้ชมลองเข้าไปศึกษาเบิ่งเด้อค่ะเด้อฮานอยมัดรวมกะอยู่ช่องเดียวกันนี่ล่ะท่านผู้ชมหนูน้อย channel เด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยลงให้ซุมื้อท่านผู้ชมเอาสำหรับคลิปนี้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อสโลแกนประจำช่องนะคะเนาะเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มารับชมแนวทางเลขเด่นติดบนสูตรเดินดีหลายงวดติดเด้อค่ะเด้อมารับชมนำกันท่านผู้ชม พร้อมสอนสูตรนะคะเนาะมาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะ มื้อนี้ พ่อแม่พี่น้องเขากลุ่มหลายคนท่านผู้ชม กลุ่มเลขฮานอย ไปสิไปดักเอารอบจอบร้อยแอดมินขอโทษเด้อค่ะเด้อรอบจอบร้อย3รอบ เมื่อวานนี้บ่เข้านะคะเนาะเมื่อวานนี้ก็คือมื้อนี้ล่ะท่านผู้ชม รอบจอบร้อยมื้อนี้บ่เข้าท่านผู้ชมแอดมินขอโทษเด้อค่ะเด้อท่านใดที่เข้าไปรอบฮานอยจอบร้อยเนาะค่ะเนาะปกติมันก็เข้าเด้ท่านผู้ชมรอบจอบร้อยมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเข้าไปในกลุ่มหลายโพดมันก็เลยพลาดจังใดบุท่านผู้ชม เอามาเบิ่งสูตรกันเลยเนาะค่ะเนาะ ตัวอย่างและวิธีทำหลายคนคุณพ่อคุณแม่อีแม่เพิ่นแนมบ่เห็นเดี๋ยวแอดมินสิซูมกล่องให้เบิ่งสูตรเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งสูตรวิธีทำกันเลยเนาะค่ะเนาะ แอดมินก็จะใส่รางวัลที่1ประจำงวด 16 มีนาคม 2567 งวดที่ผ่านมามาตั้งนะคะ ทำตามแอดมินเด้อท่านผู้ชมแล้วก็ไปเฮ็ดย้อนหลังเบิง เข้าจนนับหลงเด้อท่านผู้ชมเข้าจนนับหลงหากงวดใดที่บ่มาบนไปล่างแต่ว่าสูตรนี้เน้นบนเด้อท่านผู้ชมบางงวดแถมล่างด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดมินสิอธิบายให้ฟังเด้อท่านผู้ชม อันนี้ก็คือสูตรหลายท่านเพิ่น แนมบ่เห็นนะคะเนาะ9บวกกัน4ครั้งนะคะ9 4 36 36มาบวก6 2ครั้งได้48 48มาบวก6อีก1ครั้งได้54 54มาบวก8อีก1ครั้งได้62เด้อค่ะเด้อ ได้62นะคะ เอาตัวข้างหลังนะคะตัวข้างหน้าตัดทิ้งไปแอดมินก็จะสอนคุณพ่อคุณแม่แบบนี้เพิ่นจังสิเข้าใจเนาะค่ะเนาะบางคนเพิ่นสิบ่เข้าใจท่านผู้ชม แล้วก็ได้เลขเด่นคือ2นะคะ2บวก1คงที่ แอดมินสิอธิบายให้ฟังเด้อท่านผู้ชม2บวก1คงที่2บวก1เท่ากับ3นะคะเท่ากับ3 3บวก6คงที่เท่ากับ9นะคะ เลขเด่น ติดบนมา1ตัว ก็คือ2 3 9ประจำงวดวันที่1เมษายน2567เด้อค่ะเด้อ1/4นะคะเนาะเอาเข้าใจบ่ท่านผู้ชม9บวกกัน4ครั้งนะคะได้เท่าไหร่แล้วมาบวก6 2ครั้งบวก6 2ครั้งได้เท่าไหร่แล้วมาบวก6อีก1ครั้ง บวก6อีก1ครั้งได้เท่าไหร่แล้วมาบวก8อีก1ครั้ง ได้เท่าไหร่ แล้วก็มาเขียนลงได้62แล้วก็เอา2ตัวเด่นตัด6ตัวข้างหน้านะคะตัด6ตัวข้างหน้าออกไปแล้วก็มาบวก1คงที่นะคะ บวก1คงที่2บวก1เท่ากับ3 3บวก6คงที่อีกรอบนะคะ เท่ากับ9อันนี้ก็คือเลขเด่นเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นติดบนมา1ตัวนะคะ2 3 9มักนำบอท่านผู้ชมสูตรนี้ มีหลายท่านเพิ่นก็ ถามว่าแอดมินมักตัวใดส่วนโต แอดมินก็มักเก้าแล้วท่านผู้ชม แอดมินมักเก้า แต่ว่าเด่น3ตัวนี่บ่ค่อยกอดข้อกันมาเด้อท่านผู้ชมไม่ค่อยกอดคอกันมานะคะถ้าหลุดบน จะไปล่างทันทีเลยท่านผู้ชมงวดไหนที่หลุดบนจะไปล่างทันทีแต่ว่าส่วนมากสิมาบนเด้อค่ะเด้อ สูตรนี้เดินดี สูตรเก่งอยู่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะ มาเขียนตัวใหญ่ๆให้เนาะค่ะเนาะ คุณพ่อคุณแม่พี่ๆ FC หลายท่านเพิ่นก็ถามว่าแล้วหนึ่งคงที่นี่มาจากไหนเนาะหนึ่งคงที่ ก็คือเลขตัวที่เฮาสิมาบวก แต่ละงวดละงวดถ้าเฮ็ดสูตรนี่เด้อท่านผู้ชมหากท่านผู้ชมเฮ็ดสูตรนี่ก็เฮ็ดตามแอดมิน คืนหลังย้อนเบิงเด้อค่ะเด้อให้เอา1มาบวกเป็นคงที่ตลอดเด้อค่ะเด้อแล้วก็6บวกฮอด2นี่ท่านผู้ชมบวกฮอด2นี่ท่านผู้ชมก็มา บวก1คงที่เหมือนแอดมินเฮ็ดเด้อค่ะเด้อพอได้เลขเด่นแล้วก็ มองเนี่ยเอามาบวก6คงที่ มันก็สิได้แบบนี้เอารางวัลที่1ทั้งหมดเนี่ยทั้งบนทั้งล่างมาบวกกัน ถึงขั้นตอนที่เราบวกสุดตรงนี้ เราได้ ผลลัพธ์มา ตัวนี้เราค่อยมาบวก1คงที่นะคะพอบวก1คงที่เราได้ผลลัพธ์อีกตัวหนึ่งแล้วก็มาบวก6คงที่ได้ผลลัพธ์ตัวที่3เลขเด่นก็ได้3ตัวนะคะเด้อก็คือเด่น2 3 9รอลุ้นพร้อมกันท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่1 เมษายน 2567เด้อค่ะเด้อรอลุ้นนำกันท่านผู้ชมเก็บเกี่ยวข้อมูลไว้เด้อท่านผู้ชมสูตรไหนเดินดีเราก็มาทำต่อ เนาะค่ะเนาะ เลขเด่นเดินดีงวด วันที่1 เมษายนนะคะเด่น บนมาบนสูตรเดินดีอย่างน้อย1ตัวเด้อท่านผู้ชม2 3 9แอดมินก็มักเลขเก้าเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าเฮ็ดสูตรใดออกมากะ ติดเก้า นะคะเนาะติดเก้าท่านผู้ชมชอบส่วนตัวก็คือเลขเก้า เก้า สิบบ่มาทั้งบนทั้งล่างบ่ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมเบิงสูตรนี้เป็นสูตรบนที่แอดมินได้ลงคลิปไปแล้วท่านผู้ชม เลขเด่นเดินดีสูตรนี้มี9กับติด9กับสูตรนี้อยู่เด้ท่านผู้ชม เฮ็ดคนละสูตรแต่ว่ามาชนกันเนาะท่านผู้ชม สิเก้าหยัง วัดที่นี่ มักเก้าแล้วเด้ท่านผู้ชม แอดมินเริ่มสิมักเก้าแล้ว รอสรุปคลิปนะคะเนาะรอสรุปคลิปอีกที่หนึ่งท่านผู้ชม เด่นเดินดีหลายงวดติดในท่านผู้ชม เด่น2 3 9เลขในตารางนี้ก็มีเก้าได้ท่านผู้ชม เริ่มสิมัก97แล้วท่านผู้ชมแอดมินเริ่มสิมัก97แล้วท่านผู้ชม แต่ว่าบ่เปลี่ยนใจลาง ฟัน9101อัดหนักๆเหมือนเดิมบ่เปลี่ยนใจลางแต่ว่าบน มัก97นำได้ท่านผู้ชมแอดมินชอบ179เลขฝันเด้อท่านผู้ชม ท่านใดได้เข้าไปฟังเลขฝันแอดมินไปท่านผู้ชม มักเก้าท่านผู้ชม179เลขฝันเนี่ยท่านผู้ชม แอดมินฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่179บ้านพอแอดมิน179 17 19 79เนี่ยท่านผู้ชมแอดมินมัก จะตัดซื้อในนี้ล่ะ ชนเลขเก่า119ที่แอดมินฟันเก่าสิบ่มาบนล่างบ่ท่านผู้ชม แอดมินมักเก่าท่านผู้ชมท่านใดที่ถามว่าแอดมินมักส่วนตัวตัวใด มักเก่าเด้อค่ะเด้อมักเลขเก่าติดทั้งบนและล่าง ท่านผู้ชม3ตัวนี้179ตัดเล่นเลยทั้งบนและล่างแอดมินบ่ทิ้ง รักเดียวใจเดียวเด้อท่านผู้ชมมักเก่า91 97อีกตัวนะคะเนาะ91 97แล้วก็17เด้อท่านผู้ชม อ่ะท่านผู้ชมเบิ่งแล้วกับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อทุกอย่างก็คือแนวทางนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นท่านผู้ชม สูตรนี้มาบนสูตรนี้กับมาบนท่านผู้ชมติดบนส่วนมากก็จะเป็นบน หมักน้ำบอท่านผู้ชมสูตรนี้ก็มี9สูตรนี้ก็มี9ชนกันเก้าเราเด้ท่านผู้ชมชนกัน9หมักเก่าคือเก่าท่านผู้ชมเอาถ่ายคลิปท่านผู้ชมหากท่านใดจะสั่งสบู่ยาสีฟันกาแฟ 0926325513 นะคะสบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาว สูตรน้ำนมข้าวและชมพูเร่งขาวด้วยค่ะเด้อยาสีฟันสมุนไพร สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะเนาะแล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพแก้ ปวดเมื่อยตามร่างกายและบำรุงสายตาเด้อค่ะเด้อท่านใดสนใจโทรสั่งได้เลย 0926325513 นะคะ อ่ะสุดท้ายนี้แอดมินหน่อยขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่าน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ